วันนี้จะพูดเสียงสองนะคะ ใครไม่ชอบก็ ออกไปเลย แต่ว่าหนูก็สลับพูดเสียงหนึ่งด้วยนะ เพราะหนูอะเขิน คนชอบไปตัดต่อแล้วเพื่อนมาเห็น หนูเขิน อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยพี่ชอนิพาหนูจำพี่ได้ หนูเป็นเทพค่ะทุกคน หนูเป็นเทพเลเวลสิบแปดละ หนูเป็นเทพเลเวลสิบแปดละ หนึ่งคืนเท่านั้น หุยพี่เอ็มเหรอพี่เอ็มสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เอ็ม หนูเหมือนชาบาแก้วไหม หรือว่าเหมือนลำยองไหม พี่เอริก้าขอบคุณค่ะ พี่ต้นส้มขอบคุณค่ะ ทุกคนไปดูคุณลุงจากหนูหรือเปล่าอ่ะเขาชื่อว่าเสงี่ยมอ่ะ เอ๊ะ ส จะอะไรนะ เสงี่ยมใช่ไหม เสงี่ยมหรือเปล่า ชื่ออะไรนะคะเสงี่ยมไหม เงี่ยมเหรอ เงี่ยมเหรอ เป็นผู้ชายแต่พอมาแต่งหน้า <laughs> ชอบชอบ โอ้ my god คนดูจะสองพันแล้ว ขอบคุณค่ะพี่ อาร์ต้น วันนี้ให้ท่องโลกเหรอ ไม่กล้าท่อง แต่เอาจริงวันนี้แบบใจสู้นะ แต่ทุกคนได้ยินเสียงหนู ชัดไหมคะ พี่หินเหรอ หนูเป็นเทพพี่หินหรือเปล่า ทุกคนได้ยินเสียงหนูชัดไหม วันนี้เปลี่ยนแว่นมานะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เมื่อวานพี่นิกกี้ FaceTime กับพี่นิกกี้ตอนกลางคืนแล้วหนูใส่แว่น พี่นิกกี้บอกว่า ซื้อแว่นใหม่ให้ไหม จะได้ไม่ซ้ำ พูดอย่างนี้ คือคิดว่าบ้านหนูมีแว่นอันเดียวว่างั้น ก็เลยเปลี่ยนโชว์สักหน่อย เสียงชัดเหรอคะ พี่ไปป้ายยาเนาะนั่น อ่านไม่ทันแป๊บนึงนะ ทุกคนอย่าเพิ่งพิมพ์นะคะ อะไรอ่ะ เขียนว่าอะไรนะคะ อ่าหนูทำแป๊บนึงทุกคนอย่าเพิ่งนะ อู้ achieved goal เลยแป๊บนึงนะทุกคนอย่าเพิ่งห้าห้าห้าสิ พี่อะไรนะคะ พี่ไปป้ายยาน้องเปียโนให้น้องสาว ตอนนี้ทุกคนโดนบอกหมดแล้วค่ะ เพิ่มแฟนคลับผู้หญิงอ๋อ so cute พี่โชติพาหนูจำได้ว่าพี่แลกเหรียญให้หนู ขอบคุณค่ะ ทุกคนแต่ว่าตัวจริงหนูไม่ได้พูดแบบนี้นะ ขอพูดอีกแล้วอู้พี่ พี่ไหนพี่ชื่ออะไรแม็กเหรอ ขอบคุณนะคะ ตัวจริงหนูไม่พูดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอหนูตัวจริงแล้วหนูก็จะทำแบบนี้ อ๋อค่ะค่ะ อ๋อขอบคุณนะคะ อ๋อแบบนี้เลย หนูไม่ได้พูดแบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวจริงใครเห็นหนูก็อย่าผิดหวังนะทุกคน เพราะหนูอะไม่ได้มี energy มาพูดแบบนี้ทุกวัน อันนี้อะจริงๆแล้วหนูพูดแบบนี้แค่กับคนที่หนูสนิทจริงๆ แบบ เพื่อนที่หนูสนิทจริงๆ หรือพูดกับแบบอาม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือพูดกับผู้ชายแบบเนี้ย แต่ว่าตัวจริงอะไม่พูดนะแบบเนี้ยจะพูดแบบอ๋อเออ get get ไม่ get อย่างเงี้ยจะพูดอย่างนี้เลย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยผิดหวังนะคะ ใครที่เจอหนูตัวจริงนะ เพราะว่ามันก็หนูบอกไปแล้วใช่ไหมมันจะมีบางคอมเมนต์ผู้หญิง น้องเป็นน้องนี่เขาพูดแบบนี้เป็นธรรมชาติหรอแบบนั้นคือไม่ไงก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ได้พูดแบบนี้ วันนี้เป็นเออวันนี้เป็นลุคลำยองนะคะวันนี้จะเหวี่ยงหน่อย ยิ่งดูยิ่งหลงอ๋อขอบคุณค่ะ เฮ้ยหนูเป็นเทพสิ วันนี้วันนี้มาเต็ม <laughs> ไม่ใช่ทุกคนคือหนูอะ มาวันนี้นะเพราะมาหาเหรียญ มาหาเหรียญเปย์เพื่อนไง อุ้ย achieve goal เลย หนูมาหาเหรียญเปย์สาลี่นะคะทุกคนเพราะหนูให้สาลี่หมดไปกี่หมื่นก็ไม่รู้ ให้ประวานไป ให้ประวานไปเลย โดนเมิน ระเหยไปเลยประวานหนู กะว่าจะส่งป่าสักหน่อยสรุปส่งไปหลังจาก พี เค จบแล้ว มันกดไม่ทัน หาประวันอยู่ไงคำนวณว่าเงินพอปะวะแบบนั้นอะ ยังพี่กี่พอยน่ะเงินแรกมันไม่พอ หนูส่งไปตอนที่มันสามสองหนึ่งศูนย์ไปแล้วมันแพ้แล้วดิ ทุกคนก็บริจาคน้อยเออใช่ใช่เทพฝึกหัดทุกคนก็บริจาคหนูน้อย คำนวณเวลาไม่ทันขอบคุณค่ะพี่พิวพัฒน์พี่พัฒน์พี่วี หนูปาดไม่ได้เลยทุกคนมันคำนวณไม่ทันละสิ ไปท่องโลกดีกว่าพี่เอ็มอยู่ด้วยพี่เอ็มจะเป็นเทพหนูหรือเปล่า พี่เอ็มจะเป็นเทพหนูหรือเปล่า ถ้าหนูไปท่องโลกพี่เอ็มจะเป็นเทพหนูไหมถ้าจะเป็นเทพ ก็ส่งโน้ตมานะคะ เพื่อให้ดูถ้าไม่ส่งก็คือไม่ไปละกลัว เดี๋ยวแพ้ หรือว่าต้องมีสาลี่ สาลี่หรือเปล่า ต้องมี เดี๋ยวหนูจะเป็นเทพแล้วทุกคนหนูไม่หนูไม่ต้องให้คนให้หนูแล้วเพราะหนูจะไปให้คนอื่น หนูหาเหรียญเปย์พี่พลอยนะคะ หนูเมื่อคืนหนูเปย์พี่อั๋น พี่อั๋นโกกิด้วย หนูเปย์เทพนะหนูเปย์เทพเลเวลห้าสิบอะทุกคนลองคิดดูแล้วกัน หนูเปย์เทพไปเลย แต่ว่าหนูคืนเดียวก็สิบแปดเลเวลละ เลเวลสิบแปดสุดๆเลย ชื่อแบรนด์อันนี้เหรอคะ อันนี้ไม่มีชื่อค่ะเพราะหนูซื้อที่ Amazon ของ ยู เค อะ ไม่รู้แบบก็ไม่ใช่ของ ยู เค แต่มันก็ worldwide ใช่ไหมแต่ว่าหนูสั่งที่ ยู เค อะ ก็แค่กดว่า makeup bag อะค่ะแล้วก็จะเจอเลย อ๋อพี่กันกุ๊กกี้โอ๊ยหนูพูดว่าอะไรนะคะเขาชื่ออะไรนะ <laughs> Oh my god ไม่รู้ <laughs> จริงเหรอ <laughs> ตลกอ่ะ หนูขอโทษค่ะ ทุกคนอย่าไปตัดแล้วกันนะเมื่อกี้ สรุปมันคืออะไรนะ คืออ่านอะไรนะโกกิไปเลย <laughs> ถึงไม่รู้อ่ะ <laughs> สรุปโอโอกิเหรอ โอกิ Oh my god ขอโทษค่ะหนูพูดโกกิเหรอ อ่านโอกิ เฮ้ยพี่เอ็มไม่เขียนมาแปลว่าพี่เอ็มจะไม่เป็นเทพหนูนะ <laughs> ตลกอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเราเราจะอยู่รอดด้วยตัวเองนะคะ Oh my god พี่นิกกี้หนูเป็นเทพพี่นิกกี้ดีกว่า เดี๋ยวรอพี่นิกกี้ไลฟ์หนูจะเป็นเทพพี่นิกกี้เอง แต่หนูกลัวเน็ตหนูมันไม่ดีอ่ะ เขียนแล้วครับเหรียญหมด ไม่ได้พี่เอ็มเหรียญหมดไม่ได้ เหรียญหมดก็คือแลกต่อเลยพี่เอ็ม หนูจะเขินแล้วสิ พี่นิกกี้เหรียญเยอะเพราะว่าพี่พลอยให้ยูนิหรือเปล่า แต่ก็ให้พี่นิกกี้ไปเปย์แบบแฟนคลับคนอื่นนะคะ เพราะว่า ให้พี่นิกกี้เปย์หนูตัวจริงหรือเปล่า เปย์อันนี้มันหักเยอะแล้วสิ หรือเปล่า ให้พี่นิกกี้เลี้ยงสตาร์บัคหนูต่อไปเลย ติดโซเชียลแล้ว หนูติด พี เค มากตอนนี้ แต่ว่า พี เค ขำๆเลย ขำๆแบบแพ้แล้วโมโหหรือเปล่า พี่เอ็มทำอะไรอยู่ ทำไมถึงดูหนูได้แล้วทำไมแลกเหรียญไม่ได้หรอ หรือว่าให้แค่ดอกกุหลาบก็ได้นะทุกคน ขอบคุณค่ะทุกคน ขำแบบไม่ขำใช่แบบไหนบอกขำๆไหนบอกขำๆอู้มีแต่คน subscribe ทุกคนอย่าลืม subscribe หนูนะคะ subscribe สติกเกอร์เลย ถ้าใคร subscribe ก็จะ ส่งสติกเกอร์แบบที่ทุกคนส่งมาเลย ทุกคนส่งให้หน่อยนะคะ ส่งสติกเกอร์ให้หนูหน่อย สติกเกอร์ โอ้พี่อโลฮาขอบคุณค่ะ เทพสาลีหรือเปล่า พี่อเล็กซ์ขอบคุณเอออเล็กซ์หรือเปล่าอเล็กซ์ขอบคุณค่ะ หุยพี่เขียนพี่พลอยไม่ได้ หนูจะเป็นเทพพี่พลอยเอง เทพแบบเลเวลสิบแปดเองของพี่พลอยอะ พี่พลอยให้หนูเขาแล้วทุกคนเห็นหรือเปล่า หนูแค่ไปให้พี่เขาไม่เยอะเลยอะแล้วพี่เขาก็ให้หนูกลับเลย เห็นเสื้อคอลเลกชันสามแล้ว spoil นิดนึงนะคะ หนูเกี่ยวนิดนึง หนูเกี่ยวในนั้นนิดนึง แต่ไม่ใช่คอลเลกชันของหนูนะ แต่คอลเลกชันที่สามที่กำลังจะออกนี่หนูเกี่ยวนะคะ ทุกคนจะซื้อหรือเปล่า คอลเลกชันที่สามทุกคนจะซื้อหรือเปล่า จะเก็บหมดทุกคอลเลกชันเลยไหม อุ๊ย วันนี้ยังไม่ได้เป็นดีเจเลย พี่แบงค์ขอบคุณค่ะ พี่มินมินขอบคุณค่ะ หุย <laughs> นารุจังขอบคุณค่ะ <laughs> มี muscle แล้ว ตอนนี้หนูอยู่ที่อังกฤษนะคะ เลยเวลาห้าทุ่มมั้งเอ้ยไม่ใช่ห้าทุ่มห้าโมง ก็เลยเจอเวลานี้ วันนี้คนละคนใช่ใช่ใช่ทุกคนคือ วันหนึ่งหลาย mood เลย แล้วแต่ mood เลย วันไหนมี energy ก็จะมาไลฟ์นะคะ วันไหนที่มาไลฟ์แบบหลายคนขอให้มาไลฟ์แต่ energy ไม่มีก็จะเป็นแบบเมื่อวานเลย วันนี้อารมณ์ดี เพราะได้กินครัวซองหรือเปล่า วันนี้ได้กินมัทฉะไอซ์สตรอเบอรี่มัทฉะที่หนูกินทุกวัน แบบวันนี้กินแล้วอร่อยเมื่อวานกินแล้วไม่อร่อย อืม วันนี้เป็นลุคลำยองนะคะ อากาศร้อนมากค่ะที่นี่หนูรู้สึกว่ามันร้อนแบบแค่มีลมเย็นๆ แล้วตอนนี้มัน summer ก็เลย เออ ร้อน จะพูดอะไรเมื่อกี้ ก็ไม่ได้ต่อเลยค่ะ ไม่เคยต่อเลยนะทุกคนแต่หนูจะบอกว่า ยิ่งต่อหนูว่าผมยิ่งบางแล้วก็ขาดง่ายนะคะ อู้ขอบคุณค่ะพี่ชิคไวรัส มีตัวลูกเจี๊ยบด้วยเหรอ ไปแล้วเป็น fc หนูหรือเปล่า บอลนัดชิง บอลนัดชิง อะไรเหรอคะ ชิงอะไรอ่ะ โอ้ my god พี่คน อุ๊ย ถ้าหนูรับนี่โดนแน่ๆเลยอ่ะ โดนทุกคนอันนั้นแน่ๆเลยอ่ะ พี่บอสอันนั้นมาค่ะ ทำไงดีอ่ะ โอ้ยไม่เอาไม่เอา ขอโทษนะคะพี่บอส เพราะทุกคนจะบอกว่า หนูรู้เลยทุกคนจะบอกว่า หมดกำลังใจเลยหายใจไม่ออก ใช่ไหม ถ้าพี่เขียนผู้ชายอ่ะ เนี่ย เนี่ยมีคนเขียนแล้วไม่รับ อันนี้คือเกรงใจทุกคนนะคะ เลย เลยไม่ไปอ่ะ อืม เอาใจสักหน่อย เอาใจ เอฟ ซี สักหน่อย อุ๊ย ตุ่มหัวหลุดเลย แต่ว่าวันอื่น วันอื่นก็อาจจะไปท่องโลกหรือเปล่าพ่อกับเพื่อน เอาใจ fc นั่นแหละทุกคน เอาใจพี่ๆผู้ชายนั่นแหละค่ะ ไม่ได้แบบ <laughs> ลืมเครื่องสำอาง ใช่ใช่ใช่เอาเมื่อกี้มีคนถามว่าอะไรบ้างนะคะ เอาใหม่ แรงไม่มีเลย ขอบคุณค่ะทุกคน อ้าวสาลี่ไลฟ์เหรอทุกคน อุ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้น่ารักจัง ไม่เห็นไลฟ์เลย ไม่เห็นไลฟ์เลย <coughs> อ้าวสาลี่ไลฟ์เหรอคะ หนูไม่เห็นเลย อ่ะสาลี่ไลฟ์เหรอ แล้วทำยังไงอะ ทุกคนบอกสาลี่ให้กดมาให้หนูได้ไหม ไม่มีเลย อยู่ไหนอะ ไม่มีเลย แต่ว่าพี่คีระอยู่หรือเปล่าห้องสาลี่อะ หรือพี่โจโจ้บอยหรือเปล่า คอนแทคเลนส์ไม่ได้ใส่นะคะนี่ตาจริงจ้า อ๋อเหรอ ปิดคำเชิญเหรอคะ อุ้ยช้าอีกแล้วเหรอ ขอบคุณค่ะพี่เค อ๋อตอนนี้ร้องเพลงอยู่ ร้องเพลงอะไรปิดคำเชิญหรือเปล่า ไม่ได้นะคะทุกคน ขอแบบ จัดการความสวยตัวเองก่อน อุ้ยแต่ว่าผมหนูว่าหนูผมหนูดูหนาขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ผมหนูดูหนาขึ้นนะคะ หนูคิดว่านะ หรือเปล่า มีช่วงที่แบบผม บางบางอะ หุยขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย อุ้ยขอบคุณค่ะ ผมไม่สนแล้วหรือเปล่า อันนั้นพี่หรือเปล่าคะ วันนี้ใช้ cushion โอเคทุกคน cushion หนูอะนะ ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ คือก็แล้วแต่วันที่ใช้ แต่ว่าอันที่ชอบจริงๆอะคือ Mistine แต่ว่า เสียงตัดยากหรือเปล่า ดังมากแป๊บนึงนะคะ ปกติที่ใช้คือ Mistine นะคะ สีนี้จะเป็นแบบรุ่น Glow นะสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ แต่มันจะมีสองแบบนะคะสำหรับคนที่ผิวมันกับแห้ง หนูเป็นคนที่ผิวแห้งก็จะใช้แบบสีนี้เพราะผิวแห้งแล้วมัน glow รุ่น glow นะคะ แล้วก็เลือกสีได้จะมีเขียวฟ้าแดงอะไรแบบนี้หนูเลือกสีนี้ แต่ว่าหนูว่ามันมีน้ำหอม ซึ่งหนูแพ้นะคะ ถ้าใช้บ่อยๆหนูจะเป็นแบบเม็ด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 ตลอดหน้าหนูแบบเป็นเม็ดตลอด อันนี้หนูพูดไว้ก่อนเลยนะคะ ส่วนผมชอบ มิสเตอร์ Donut ตลกอะแต่ทุกคนให้หนูแบบมีสาระกับผู้หญิงก่อน แล้วก็หนูก็ดีมากหนูรู้สึกว่ามันดีมากๆ แล้วหลายคนก็ชอบ Skintific แต่หนูยังไม่ได้ลองนะคะ แต่เขาบอกว่ามัน drop อะแล้วก็สีแบบออกเหลืองใช่ไหม อันนี้หนูเป็น cool tone นะคะ แบบสีผิวไปทางชมพูมากกว่าเหลือง อันนี้ cool tone เลย เลขอะไรอะ like สีที่ light มากๆ light ที่สุดหนึ่งมั้งศูนย์ศูนย์หรือหนึ่ง แต่ว่าหนูก็มีที่ใช้เทียเทียเหมือนกัน แต่ว่าหนูแอบรู้สึกว่าอันนี้ก็ดีแหละ แต่มันมีน้ำหอมมากๆ หนูก็รู้สึกว่าหนูว่าแพ้ ยิ่งสีแดงคือแพ้จริงๆ คุณแม่ก็แพ้ค่ะ คุณแม่แพ้แบบหน้าแดงเลย หน้าแดงมากๆ ทุกครั้งที่ใช้คือหน้าแดงเลย เหมือนเป็นลมพิษเลยอะแต่เป็นเพราะว่าเหมือนกลิ่นของสีแดง strong มากสำหรับหนูคือแบบแค่ดมก็คือได้กลิ่นแบบพวกแอลกอฮอล์อะไรแรงมากค่ะ หนูใช้ไม่ได้ แล้วก็สีชมพูก็จะกลิ่นหอมเลยแบบกลิ่นไม่ได้แรงเท่าสีแดง แต่ว่าพอไปชมพูก็น้ำหอมเยอะค่ะ แต่ก็ดีนะหน้า glow ดีแต่ไม่ไม่ค่อยปกปิด ใช่ใช่ใช่ทุกคน ให้หนูแต่งหน้าก่อนนะคะ ให้ให้ทุกคนเอ่อไปฟังหนูแล้วก็ไปบอกภรรยาทุกคนนะคะ หรือว่าซื้อให้คนคุยอะแต่ว่าตัวนี้ก็มีน้ำหอม อ๋อใช่ค่ะ แล้วก็เลยเปลี่ยน วันนี้ใช้ของ ดรพงษ์แต่หนูจะบอกว่า เอ่อ ดรพงษ์นะคะ ใช้ดีนะ แต่ว่าหนูว่ามันเป็นคราบอะหลายคนก็บอกเป็นคราบจริงๆ ผู้หญิงฟังหนูอยู่หรือเปล่า มีแต่ผู้ชายเขียนแล้วนะตอนนี้อะ <laughs> คอมเมนต์ตลกอะทุกคนพูดจริงๆ ใช่ก็คือดรพงษ์หนูก็ใช้นะคะ แต่ว่าที่ อุ้ยคนคนฟังเยอะโอเคพูดต่อ แต่ว่าหนูบอกก่อนนะคะว่าดรพงษ์อ่ะคนรีวิวก็เยอะมากที่บอกว่าเป็นคราบ แล้วหนูก็ใช้ครั้งแรกก็เป็นคราบจริงๆ แต่แบบถ้า โอเคพอหนูใช้อีกวันหนึ่งหนูลองใช้อีกวันหนึ่งหน้าแบบมันเนียนมากเลยอะหนูก็เลยงงว่าสรุปมันผิดที่หน้าเราหรือเปล่า แต่คือต้องลงสกินแคร์ดีๆอะค่ะ คือวันนี้ใช้ก็รู้สึกว่าหน้าเป็นคราบก็เลยงงนิดนึง แต่ว่าอันนี้หนูรู้สึกว่าเนียนมาก อันนี้ก็คือสีหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือศูนย์ศูนย์คือวอกนิดนึงนะคะสำหรับหนู แต่ว่าหนูเป็นคนที่ผิวหน้าคล้ำกว่าผิวตัวอยู่แล้วค่ะ พอทามันก็จะวอก แต่คือถ้าทาแบบเกลี่ยให้ทั่วคือเนียนนะ แต่ว่าระหว่างวันหนูว่ามันเป็นคราบนิดนึง